ไปแข่งเกมนี้กันเถอะ เกมที่ว่านี้มันง่ายมากๆ แค่เดินอย่างเดียวเลย เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย ไม่มีเส้นชัย เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดจากการเดินในครั้งนี้ ถามว่ามันโหดไหม มันก็ไม่ได้โหดอะไรนะ แค่ห้ามพัก ห้ามนอน มีหน้าที่เดินก็คือเดินไป กินได้ กินน้ำได้ เพียงแต่ว่าในช่วงนั้นคุณต้องรักษาความเร็วตลอดระยะเวลาการเดินให้ได้ 3 ไมล์ต่อชั่วโมง ถ้ารักษาความเร็วไม่ได้ ออกนอกเส้นทาง พัก หรืออะไรก็ตามที่ไม่สามารถทำให้คุณเดินต่อไปได้อะคุณจะถูก และเกมที่ว่านี้ชื่อว่าเกม The Long Walk ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็ต้องไปดูได้ในหนังเรื่องนี้จ้ะ ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งหนังสยองขวัญที่ไม่ตรงปกเหมือนกับในตัวอย่าง คือในตัวอย่างมันจะบิวความสยองขวัญเอาไว้จัดเต็ม แต่ว่าเรื่องราวจริงในหนังมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะแต่เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ เพราะว่านี่เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากนิยายของ stephenking ซึ่งปู่คิงเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าพ่อดราม่าที่อยู่ในหนังสยองขวัญอยู่แล้ว แล้วก็เน้นการบิวบรรยากาศ เน้นมิตรภาพความสัมพันธ์ของตัวละคร แล้วก็เน้นเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันจะค่อยๆทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกขนลุกกับอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะกับความไม่รู้ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวสำหรับกับตัวหนังมันคล้ายๆกับเป็น The Shawshank Redemption บวกกับ The Hunger Games เนาะด้วยความที่มันกำกับโดย Francis Lawrence ผู้กำกับของ The Hunger Games แล้วก็ความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือตัวนักแสดงนำของเรื่องนี้ที่รับบทเป็นหมายเลข 47 ก็คือ Cooper Hoffman ซึ่งเขาเป็นลูกชายของ David Seymour Hoffman ผู้ล่วงลับไป ซึ่ง David Seymour Hoffman ก็คือตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครหลักในหนังเรื่อง The Hunger Games สิ่งที่ก๊อฟชอบในตัวหนังคือมันเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวเรื่อยๆมาเรียงๆอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่หนังสยองขวัญที่สยองสยองเนาะแต่ว่ามันเป็นหนังที่มีความกดดันอะไรบางอย่างด้วยความที่คิงเขียนเรื่องราวเนี้ยในสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย ในช่วงที่อเมริกาเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามเวียดนามด้วยเนาะหนังเรื่องนี้มันเลยเป็นงานเสียดสีและการวิพากษ์เผด็จการอย่างแบบชัดเจนมากๆ แฝงนัยยะทางการเมืองที่โจมตีรัฐในส่งคนหนุ่มทั้งหลายเหมือนแบบจับฉลากลอตเตอรี่เนี่ยเพื่อที่จะไปร่วมรบในสงครามเวียดนาม ซึ่งมันเหมือนกับตัวละครเด็กหนุ่ม 50 คนที่เป็น walker เป็นคนที่เข้ามาร่วมการแข่งขันใน The Long Walk นั่นเอง โดยทั้งหมดที่เขาเข้ามาเขาไม่มีจุดหมายไม่มีเส้นชัย เขาไม่รู้เลยว่าชัยชนะที่แท้จริงของเขาคืออะไร มันก็ไม่ได้ต่างจากเด็กหนุ่มที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารในสงครามเวียดนามนั่นเอง คือตัวหนังมันสะท้อนให้เห็นทั้งความสิ้นหวังแล้วก็ความหวัง ในความสิ้นหวังของตัวละครในการที่เดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีจุดหมาย คือเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นคนสุดท้ายที่รอดชีวิตหรือเปล่า แต่ในนั้นมันมีมิตรภาพ มีความหวัง มันมีอะไรที่มันหล่อเลี้ยงอยู่มันหนังมันทำให้เราเห็นว่าชีวิตของความเป็นมนุษย์อ่ะ มันอยู่ได้ด้วยความเป็นสัตว์สังคม และมันอยู่ได้ด้วยการมีความหวัง การที่เราสักคนหรือมนุษย์สักคนถูกพรากความหวังไปจากชีวิตอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนเราฆ่าใครสักคนให้ตายทั้งเป็นได้ แล้วนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือความสยองขวัญที่มันอยู่ในหนังเรื่องนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญเพียวๆ แล้วมันก็เป็นหนังสยองขวัญในแบบที่เราชอบนั่นเอง ดังนั้นถ้าใครคาดหวังความสยองขวัญแบบจัดเต็มเหมือนในตัวอย่าง หรือว่าความโหดที่โหดไปเลยอะไรเงี้ย The Long Walk อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ไม่ว่าจะยังไงหนังแบบนี้ก็อยากให้ลองไปดูด้วยตาตัวเองด้วยกันเนาะ เพราะว่าจริตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจ้า